วันนี้ก็ได้มาชมสวนมะม่วงของคุณลุง มาดูมาดูมาดูตรงนี้ตามมาตามมา ดูสวนมะม่วง ดูมะม่วงเนี่ย โอ้โหลูกดก ลูกดกมากเลย เนี่ยชมสวนมะม่วงมามาทางนี้มาทางนี้มะม่วง เพียบเลย นี่ลูกลูกดก อ่ะถ่ายบรรยากาศรอบๆหน่อยที่ให้เขาดูหน่อยดิ ให้เพื่อนฝูงดูหน่อย เออมะม่วง อันนี้มะม่วงน้ำหนอกไม้หวาน คนที่รอทานกรุงเทพก็รอนะครับเย็นๆถึง เออสวนมะม่วง ไปทางโน้นทางโน้นหน่อยดิ เยอะมากเลยตามมาตามมา ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ ลุงสอยไว้แล้วเต็มโคนเลยเนี่ย ได้หมดเลยมะม่วงสวนมะม่วง นี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ คุณลุงสอยไว้ได้เต็มเลยเนี่ย
ค่ะ
เหลืองหัวเหลืองเลย
ถ้าไม่สอยอะล่วงแน่เลย
หวานเนี่ยอย่างเงี้ยดูดูลูกดูลูก ใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เออเพื่อนฝูงรออยู่กรุงเทพก็รอนะไม่น่าจะเกินทุ่มหนึ่งถึง ได้ทานแน่
บอกเลยสวนสวนลุงเราเองว่า
เออสวนลุงเราเอง เนี่ย ดูดู จุดจุดอยู่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม บ้านอะไรครับลุง นี่เขาชื่อบ้านอะไร
อ๋อบัวบักผ้า
บัวปากท่าอ่าบ้านบัวปากท่า บางเลน นครปฐม
ก็ได้แล้ว
ดูครับเนี่ยหวานเนี่ยเนี่ย
พวกไปหมดอะ
อ่าโอเค